อืมเมื่อกี้หลุด มันเหมือนมันตัดเองนะครับหนึ่งชั่วโมงมันตัดเองนะครับ หนึ่งหนึ่งชั่วโมงมันตัดเองนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกลากันเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเอาครับทุกคนไม่ต้องเอานะ Hello again no hello again นึกว่าตัดอยู่คนเดียวเอาเมื่อกี้มัน ไอ จี มันครบหนึ่งชั่วโมงครับมันก็เลยตัดผมยังไม่ได้บอกเลยผมไปก่อนนะยังไม่ได้บอกฝันดีทุกคนเลยนะครับผมก็ ไปไหนมาไม่ได้ไปไหนนะครับเมื่อกี้มันหนึ่งชั่วโมงแล้วมันตัดนะครับผม มันครบหนึ่งชั่วโมงแล้วมันตัด ไลฟ์ต่อไหมเธอไม่ได้จะไลฟ์ต่อนะครับก็แค่จะมาบอกว่าเมื่อกี้ไลฟ์มันตัดนะครับ ก็ <laughs> นึกว่าแบตหมดไม่ใช่นะครับคือ ผมก็ลืมมัน ไอ จี มันปรับเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วมันจะตัดไลฟ์อัตโนมัตินะครับผม ว่าจะไปป่วนพี่เฟิร์สเดี๋ยวไปป่วนได้เลยนะครับผมก็แค่มาบอกว่า ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมากๆนะครับแล้วก็ ฝากด้วยนะครับคอลเลคชันเสื้อ ครั้งแรกของทอร่านะครับที่ตั้งใจทำมากๆผมตั้งใจทำแบรนด์นี้มากๆนะครับตั้งใจมากๆอยากจะให้ทุกคนได้แบบว่าได้สนับสนุนผมนะครับอยากขอให้ทุกคนดีกว่าต้องบอกว่าขอให้ทุกคนสนับสนุนผม นะครับผม ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็คือสุดท้ายก็คือขอให้สนับสนุนผมนะครับผม ขอความร่วมมือด้วยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคน ดูแลสุขภาพตัวเอง เยอะๆนะครับผมช่วงนี้โควิดระบาดเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ เขาเข้าใจครับสำหรับคนที่แบบว่าต้องออกไปข้างนอกไปทำงานไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้ดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับผมใส่แมสตลอดเวลาแล้วก็ พกเจลแอลกอฮอล์ฉีดติดมือไปตลอดนะครับ ได้แล้วครับ ไปฝากร้านไลฟ์พี่โบต่อ <laughs> ได้เลยได้เลยพี่โบก็พี่โบก็ฝากด้วยนะครับร้านพี่โบด้วยนะครับพวกใครปากแห้งนะครับไปใช้ลิปพี่โบได้นะครับผม ดูแลตัวเองด้วยนะได้เลยครับทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับฝากด้วยนะครับขอให้ขายได้เกินสามร้อยตัวสาธุครับผมสาธุฮะ ได้เลยครับ วันนี้ก็หมดแค่นี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันแล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน